ครับ นี่ก็จะพามาดู วัวในฟาร์มนะครับ สำหรับตัวนี้ ซื้อมา สี่หมื่น สี่หมื่นสาม สี่หมื่นสี่ครับ ท้องแล้วครับ สถานะท้องเจ็ดเดือนนะครับ ก็อีกสองอีกสองเดือนนะครับ ก็น่าจะ ได้ชมลูกนะครับ ตอนนี้ท้องสองเดือนครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผสมพ่อพันธุ์ ซี วาย ไว้ครับ พ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มัน ซี วาย นะครับ ท้องแล้วสี่ เกือบห้าเดือนนะครับ ตัวนี้ เป็นแม่บอกอีกตัวหนึ่งนะครับของฟาร์ม ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผสมวัวโคมตัวนะครับ ผสมพ่อพันธุ์บ้านๆอยู่บ้านนะครับ ผสมหลอดไม่ติดก็เลยผสมลองผสมตัวดู ก็เลยบังเอิญติดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผสมติด ซี วาย นะครับ สี่ถึงห้าเดือนแล้วนะครับ สีแดงๆเลยนะครับ ครับ ส่วนตัวนี้ผสมพ่อพันธุ์ แถวบ้านเนี่ยนะครับ พ่อพันธุ์แต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ พ่อพันธุ์เขา ผสมตัวเหมือนกันครับ คลอดแล้วครับ ตัวเมียนะครับ ตัวนี้ ในลูกสาวครับ เพิ่งยังไม่ถึงเดือนเลยครับ คลอดแล้ว ส่วนตัวนี้สถานะ ท้องครับ ท้อง วัวโคมตัวเหมือนกันครับ ผสมหลอดไม่ติดก็เลยลองผสมตัวดูนะครับ ตัวนี้ วัวโบทสีขาวนะครับ ท้องแล้วสามเดือนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ท้องประมาณเจ็ดเดือนครับวัว แม่บอกอีกตัวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวอยู่ไกลๆนั่นก็คือตัวผู้นะครับ ไว้เป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มครับ เพื่อผสมหลอด ผสมหลอดพ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันไม่ติดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีพ่อพันธุ์ไว้ สำรองนะครับ แล้วก็ ผสมตัวไปเลยครับ เผื่อใครรอนานนะครับ มีวัวพ่อพันธุ์ไว้ก็ดีเหมือนกันครับ ประจำตัวไว้ ผสมนะครับ สรุปเลยก็คือ ท้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับ คลอดแล้วหนึ่งครับ ตัวเมีย เราลุ้นกันครับ อีก สี่ตัวนะครับ อีกสี่ตัว เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวอัปเดตสถานะ ตอนคลอดให้ดูอีกนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็น บ้านสวนนะครับ บ้านสวน บ้านสวนผมเองครับ ก็จะมี เจาะน้ำไว้ใช้เองครับ มีโซลาร์เซลล์ มีน้ำไว้ให้ไดไว้ใช้นะครับ เป็นสวนทุ่งนาครับ มีไฟฟ้าเชื่อมต่อมาเรียบร้อยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ